ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณในตอนนี้บ้างนะคะ มาดูพร้อมกันนะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ กดหัวใจคอมเมนต์นะคะ เป็นค่าครูให้กอบด้วย กดของขวัญของรางวัล เป็นค่าครูให้ได้เช่นกันนะ ไพ่ที่ก๊อฟใช้เป็นไพ่ Vice Versa นะคะ จะมีรูปภาพทั้งสองฝั่งนะ เพราะฉะนั้นอาจจะงงว่าก๊อฟสับไพ่ทางผิดหรือเปล่า จริงๆเราไม่ผิดนะ มันจะมีรูปภาพทั้งสองทางเลยเนี่ย แบบเนี้ยนะคะ มาดูกันค่ะ สิ่งที่คุณต้องรู้ในตอนนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ไพ่สามถ้วยนะ เป็นไพ่เหมือนกับการร้องขอการอธิษฐานนะคะ เหมือนกับคุณกำลังพยายามบางคนนะ มีการอธิษฐานจิตนะคะ อยากให้ชีวิตตัวเองมีความสุขก็ได้ อยากให้ตัวเองมีความเบิกบาน อยากให้ตัวเองมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความพรั่งพร้อมนะ ไปด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บังเกิดขึ้นในชีวิตนะ ชีวิตความเป็นอยู่เหมือนคุณอยากมีความสุขนะคะ อยากเจอสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต หรืออยากที่จะมีมิตรภาพที่ดี อยากจะเจอเพื่อนที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี คู่ครองที่ดี หรือโอกาสดีๆที่คุณกำลังเหมือนกับบางคนมีการขอพร มีการอธิษฐาน มีการร้องขออยู่ประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวดูด้านนี้เนี่ย เป็นไพ่เหมือนกัน เหมือนการขอพรน่ะนะคะ หรือการแบบอธิษฐานก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเร็วๆเนี้ยคุณกำลังจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานะ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เห็นไหมคะว่าไพ่ถ้วยเต็มไปด้วยน้ำนะคะ เต็มไปด้วยข้าวของที่แบบเอาไว้ผลไม้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ การกินการอยู่ ชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ไพ่ Hierophant เนี่ยนะคะ เป็นในเรื่องของการขอพรจริงๆนะ ใครที่คุณมาเจอคลิปนี้แล้วคุณมีการวิงวอนร้องขอหรือคุณกำลังขอพรไม่ว่าจะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะคะ หรือคุณแค่อธิษฐานต่อจักรวาลนะคะ เทวดาประจำตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณหรือบางคนเพิ่งไปขอพรมา เพิ่งไปไหว้พระมาไปวัดไปทำบุญ หรือเพิ่งสร้างบุญใหญ่นะคะ บางคนอาจจะมีการไปสวดมนต์ภาวนาขอพร บางคนอาจจะเพิ่งไปสร้างพระนะคะ หรือไปเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนอะไรประมาณนี้ถวายแสงสว่างนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังขอพรน่ะ หรือสิ่งที่คุณกำลังอธิษฐาน คุณกำลังจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนแค่คิดไว้เฉยๆ ว่าฉันอยากได้สิ่งเนี้ย ฉันอยากให้จักรวาลนำพามาให้ฉัน ก็คือคุณจะได้นะนะคะ แต่แนะนำให้คุณไปถวายหนังสือสวดมนต์ หรือไม่ก็เกี่ยวกับถวายเทียน ถวายหลอดไฟ ถวายแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียง การไปทำบุญ ถวายพระประจำวันเกิดก็ได้ สร้างพระบวชพระ สร้างวัดสร้างวาหรือไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ หรือสวดมนต์อยู่กับบ้านก็ได้นะ แล้วจุดเทียนด้วย จุดธูปจุดเทียนด้วยแล้วขอพรนะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับกับพรที่คุณต้องการนะคะ ไม่ว่าคุณจะขอเรื่องใดก็ตาม เพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เนี่ย ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตที่มันเป็นเหมือนสายฟ้าฟาดลงมา แต่เดี๋ยวคุณกำลังจะได้เจอกับแสงสว่างในชีวิต กำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ชีวิตคุณจะได้รับการปลดปล่อย การโบยบิน อุปสรรคอะไรก็ตามที่คุณเจออยู่ ทุกอย่างจะคลี่คลายแก้ไขได้ คุณจะเจอกับแสงสว่างนำทางชีวิต ใครรองานคุณจะได้งาน ใครรอโอกาสนะคะ ในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำธุรกิจใหม่ คุณจะได้ทำ คุณจะเกิดไอเดีย คุณจะก่อเกิดแนวคิดนะคะ หรือมีความ create นะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยการ guideline นำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้ หรือการได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง หรือหัวหน้างาน ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือก็ได้ อาจจะนำความช่วยเหลือมาให้คุณ แนะนำคุณนะคะ ก็เป็นไปได้ <coughs> ใครรองานอยู่จะได้นะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ บางคนรอเงินนะคะ รู้สึกแบบทำอะไรแล้วก็ไม่งอกเงยสักที ทำอะไรก็ไม่ดีสักที ไม่เห็นผลกำไรนะ บางคนเฝ้ารอนะคะ บางคนทำไร่ทำสวน ขายผลไม้ ขายต้นไม้ หรือทำอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรรม การเกษตรอะไรก็ตามแต่ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นนักลงทุน หรือคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นพนักงานประจำที่คุณรู้สึกว่าทำไมรายได้ช่วงนี้มันไม่ดี ทุนหายกำไรหดนะคะ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าอีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น เจ็ดเหรียญนะมันเป็นการรอเวลารอผลกำไร รอผลผลิต คุณกำลังจะได้รับในอีกไม่ช้านานนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณรีบทำสิ่งที่ก๊อฟอธิบายไปบอกไปว่าคุณไปทำอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น อ่า ไพ่หนึ่งเหรียญ เดี๋ยวคุณจะได้รับเงิน จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือ หรือจะมี connection มีหุ้นส่วน มี partner มีคู่ค้าทางธุรกิจนะคะ หรือมีคนเอาเงินเอาทองมาให้คุณ จะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งใครที่คุณกำลังทำงานทำเงินหาเงินหาทอง มีโอกาสที่คุณจะสร้างรายได้สร้างผลกำไรนะคะ ได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ เจ็ดเหรียญกับหนึ่งเหรียญเนี่ยเขามาด้วยกัน เพราะฉะนั้นการเงินคุณจะดีขึ้น นะคะคำอธิษฐานขอพรคุณกำลังจะเป็นจริง บางคนที่ขอพรเรื่องเงินไว้ ก็จะได้เงิน ขอพรเรื่องงานก็จะได้งาน ไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ เนี่ย คุณกำลังจะได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วย <coughs> บางคนจะได้ เติบโตในเรื่องของการทำงาน ได้เป็นหัวหน้างาน ได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ หรือได้มีโอกาส ได้หยิบจับอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ นะคะ จะมีความมั่นคงมากขึ้น ใครขอพรเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่อะ เดี๋ยวจะได้ด้วย สิบไม้เท้า ใครที่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเหนื่อยมากเลยช่วงนี้ นะคะ งานก็หนัก เหนื่อยก็เหนื่อย ทุกข์ก็ทุกข์ ชีวิตเหมือนคนที่แบบเจอแต่ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจมาตลอดชีวิตเลย ชีวิตแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อน ไม่มีเวลาได้พักสมอง นะคะ คุณอาจจะแบบพูดไปแบบ พูดพร่ำเพ้อพรรณนาไป ขอให้ลูกช้างดีขึ้น ขอให้ลูกหายเหนื่อย ขอให้ลูกหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอะไรก็ตามแต่ คุณจะได้รับ การช่วยเหลือเนี่ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคำอธิษฐานคุณจะเป็นจริง คุณจะหายเหนื่อย บางคนมีเกณฑ์ได้งานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ นะคะ ทำงานชิ้นใหญ่ ใครทำงานเกี่ยวกับก่อสร้าง เป็นผู้รับเหมานะคะ หรือเป็นเกี่ยวกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับค้าไม้ที่ดิน อสังหาก็ได้นะ หรือทำโรงงานอะไรก็ตามแต่ หรือทำเกี่ยวกับพวกออกแบบวิศวกร ช่างอะไรพวกนี้ นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้งานใหญ่เข้ามา ได้โปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะ หรือทำเกี่ยวกับโรงแรมที่พักบ้านเช่าอะไรประมาณนี้ คอนโดอะไรต่างๆ เดี๋ยวคุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่เข้ามา ส่วนใครที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยช่วงนี้ นะ รู้สึกเหนื่อยมากเลย ก็ไม่ต้องกังวล เพราะเดี๋ยวคุณจะหายเหนื่อย เป็นปลิดทิ้งเลย หรืองานที่คุณกำลังทำโปรเจกต์งานนี้จะได้เงินกลับมา ได้ผลตอบแทนกลับมามากมาย บางคนทุกข์เรื่องเงินนะ ห้าเหรียญ แต่คุณเห็นไหมว่าห้าเหรียญใบเนี้ย ด้านเนี้ยเป็นห้าเหรียญที่มีแสงสว่างรออยู่ แต่ด้านเนี้ยเป็นห้าเหรียญที่หมดอาลัยตายอยาก มองหาทางออกไม่เจอนะ อันนี้ยังมีแสงสว่างอยู่นะ นั่นหมายความว่า เงินที่คุณกำลังรอ หรือใครที่คุณขาดสภาพคล่องทางการเงิน เดี๋ยวจะดีขึ้น นะคะ ได้รับเงินจากการทำงาน ได้รับเงินจากผลประโยชน์ผลกำไรส่วนแบ่ง ได้รับเงินโชคลาภก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือได้รับเงิน จาก ช่องทางไหนก็ได้อะที่เป็นโอกาสในการ ได้เงินเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการเงินที่มันเป็นลักษณะของการกู้ยืม ก็มีโอกาสได้นะคะ สิบถ้วย ใครขอพรเรื่องครอบครัว ขอพรเรื่องความรัก ขอพรเรื่องการแต่งงาน คู่นะคะ คู่ชีวิต เดี๋ยวคุณจะได้ เดี๋ยวคุณจะเจอคนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตนะ คุณจะเจอคนที่เข้ามาเป็นสามีภรรยา เจอคนที่จะเข้ามาแต่งงานกับคุณ หรือใครที่กำลังรอครอบครัวของคุณที่คุณแบบอาจจะแยกทางกัน ห่างกัน ตอนนี้นะคะ หรือมีปัญหากัน นั่นหมายความว่าคุณกับเขามีโอกาสที่ได้กลับมาในชีวิตของกันและกันนะคะ มีโอกาสที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือมีเกณฑ์ที่ได้แต่งงาน รวมไปถึงไพ่ใบนี้ ได้กิจการ ได้ธุรกิจ ได้บ้าน ได้ที่อยู่อาศัย ได้คู่ครองคนรักนะคะ ได้มีที่ดินอะไรประมาณนี้แหละ หรือธุรกิจกิจการก็ได้ที่คุณจะได้ทำ เป็นเจ้าของกิจการ เก้าดาบ ใครที่คุณกำลังทุกข์ หรือใครที่คุณกำลังเครียด เจ็บป่วยนะ บางคนเจ็บป่วย เดี๋ยวคุณจะหายนะคะ บางคนที่ขอพรขอให้ลูกหายดี ให้ อ่า ขอโทษที ขอให้ลูกหายดี จากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ฟื้นตัวโดยเร็วที่สุด ขอให้สุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคุณจะกลับมาแข็งแรงนะ เพราะไพ่เนี้ยเป็นไพ่ลุกจากที่นอนด้านหลัง แล้วด้านหน้าคือคุณลุกนั่งแล้วอะ นั่นหมายความว่าทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บที่คุณเจออยู่ หรือคนในครอบครัวคุณที่คุณกำลังเป็นห่วงอยู่อะนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะเหือดหายมาลายไปนะ การเงินการทองชีวิตความเป็นอยู่การงานที่มีปัญหา ธุรกิจที่มีปัญหาหรือความหนักความเหนื่อย อดทนอีกนิดนึงนะคะ หรือว่าไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือช่วงนี้อธิษฐานจิตได้นะ อธิษฐานเลยค่ะนะคะ แล้วก็ไปทำบุญที่ก๊อฟบอก แล้วเดี๋ยวสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการเงินสุขภาพความรักการงานคุณจะดีขึ้นแน่นอน เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดวงคุณน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเมตตาเอ็นดูคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะขออะไรจะทำอะไรจะอธิษฐานอะไรทำได้เลยสื่อสารออกไปได้เลยเนี่ยไพ่การสื่อสาร สื่อสารออกไปให้ชัดเจนว่าเราต้องการสิ่งไหน เราต้องการอะไร ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้องขอต่อจักรวาล ร้องขอต่อเทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว แม้แต่กระทั่งช่วงเวลาเนี้ย ต่อให้คุณไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เขามีมีความอาวุโสกับคุณ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ บางคนใครที่คุณรอการติดต่อนะคะ รอการสื่อสารจากใครบางคนหรือจากองค์กร หรือจากลูกค้า คู่ค้าทางธุรกิจ หรือเจ้าหนี้ หรือลูกหนี้อะไรก็ตามแต่ หรือธนาคาร องค์กรฝ่ายบุคคลการเริ่มต้นงานใหม่เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อ รวมไปถึงใครที่ทำธุรกิจกิจการนะคะ คุณจะมีการขยับขยายเติบโต ธุรกิจกิจการคุณจะเติบโตมากขึ้น มีการขยายสาขาเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่นะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์ก็จะมีโอกาสพัฒนาเติบโตมากขึ้นเช่นกันนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในตอนนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณร้องขอขอพร หรือคำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงนะคะ น้อมรับคำทำนายโชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ